คุณนุกจักรพันธ์ไพรสุวรรณครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยแล้วก็เป็นผู้เล่นของ True Bangkok ครับ
แล้วนี่ครับ คุณปี๊ดครับคุณปี๊ดบอดี้สแลมครับ มาเชียร์สวนกุหลาบครับวันนี้
พี่ปิ๊ดมาแต่ยังไม่เห็นพี่ตูนนะครับ ตัวที่กั้นมาขวางตาแกพอดีเลยนะพี่บอย
คาดตาพี่ไปทำคดีอะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ครับมีคนชี้แล้วเนี่ยพี่บอย
พี่บอยครับ
บอยพี่เมเกอร์เมื่อกี้ก็มีบอยท่าพระจันทร์นะครับพี่บอยท่าพระจันทร์ก็มาแล้ว
พี่บอยท่าพระจันทร์นี่ แกมาเชียร์หลานครับ
ครับ
เจ้าทูนาย สิทธา
นะครับนี่ครับกล้องกลับมาแล้วก็โอ้อยากจะเอาที่กั้นออกเหลือเกินครับ <laughs> โอ้
ราคาตาด้วยนะ
พอดีแบบทุกอย่างเนี่ย
ฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครับเนี่ยกองเชียร์ของทางอัสสัมชัญครับมันก็เหมือนกับงานคืนสู่เหย้าไกลๆครับ นี่ครับกองเชียร์ของทางสวนกุหลาบครับ
เหมือนเห็นละเหมือนเห็นแล้วว่ากล้องไหน
กองเชียร์ของทางเทพศิรินทร์ครับ น่าจะนั่งอยู่ฝั่ง หัวไก่ครับ เขาเรียกหัวไก่ มารำลึกความหลังครั้งยังเยาว์วัยครับ
ต้องไปเห็นนะครับหลังจากเขาจบการแข่งขันเนี่ยเขาไปกินข้าวตามข้างทางแล้วเขาก็จะแบบ พี่บอยท่าพระจันทร์ครับ มาเชียร์หลานแล้วครับ
สัปดาห์ที่แล้วนี่ไปแข่งบอลมาพิเศษกับทางหมอนทองวิทยานะครับ แล้วเดี๋ยวมีไปแข่งกับทางอบจชัยนาทครับแชมป์
เขามาทำอะไรกันเนี่ยทำไมผู้คนเยอะแยะไปหมด
อาจจะมา เชียร์สวนกุหลาบ
นี่คืออาจารย์สวนกุหลาบ
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นอาจารย์สวนกุหลาบไม่น่าใช่แอนโทนีฮัสซันนี่มาเหมือนวันนั้น
อ๋อครับผม
ครับ น้องๆครับ แฟนคลับสวนกุหลาบครับ